ถอดรองเท้า เอออย่าลืมอย่าลืมถอดรองเท้านะ ชื่อน้องอะไรนะ
น้องกระติบ
น้องกระติบเหรอใช่ไหม น้องกระติบนะน้องกระติบ วันนี้ไปโรงเรียนไหม วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอ
วันนี้วันหยุด
โอ้ วันนี้วันหยุดเหรอ เออวันนี้วันอะไร วันอะไร วันอะไร ฮะ นี่วัน วันอะไรเนาะวันนี้วันอะไร วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งอ่าให้เป็นเด็กดีนะอ่าเด็กดี เด็กดี
ไม่ดี
นั้นยอดเยี่ยม
ไม่ยอด
เด็กเทียมเทียม
ไม่เสียงเสียง
นั้นยอดแย่
เยอะ
เรานี้
เรานี้
เป็นเด็กดีแท้
เด็กดีแท้
ไม่ยอดแย่
ไม่ยอดแย่
แต่ยอดเยี่ยม
ไม่ยอดเยี่ยม
เออขี้เกียจ ขี้เกียจเป็นแมลงวัน ขยันเป็น
พึ่ง
แมลงผึ้งเป็นอะไรดี
พึ่ง
เออเป็นผึ้งนะขยันขยันนะ น้องกระติบนะอ่าวันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียน วันนี้อยู่ไหน
อยู่บ้าน
อ่าอยู่บ้านนะเป็นเด็กดีนะ อ่าสาธุสาธุสาธุ อ่า